สวัสดีครับ วันนี้งาใบบุญร้อยแปดจะพามาดูการล้างงาม้อนนะครับ ตามมาชมกันได้เลยครับ นะครับ ใช้ถังทรงสูงนะครับผมใส่น้ำประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ของผมนี่จะล้างทีละเป็นครึ่งกระสอบเลยนะครับ ก็จะใช้ถังใหญ่ ใส่งาลงไปนะครับ จากนั้นก็เอาน้ำนะครับ เอาน้ำนี่ ลดลงไปให้งาเปียกๆทั่วๆสักหน่อยนะครับผม จากนั้นก็กวนงาให้เปียกให้ทั่วนะครับ กวนไปให้ทรายมันตกลงไปที่ก้นถังนะครับผม กวนวนไปวนมาแบบนี้เลยนะครับ เพราะว่าทรายบางก้อนมันจะจับเป็นก้อนไว้นะครับ จับกับพวกขี้แมลงกับเมล็ดงาอย่างนี้นะครับ เราต้องกวนให้มันละลายให้หมด ให้ฝุ่นให้ทรายเนี่ยตกลงไปอยู่ก้นถังนะครับ กวนวนไปหลายๆรอบนะครับผม นะครับให้เป็นวนแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็วนย้อนอย่างนี้นะครับ แล้วก็งามันจะพลิกตัว ให้ดินให้ทรายตกลงไปก้นถังนะครับผม เมื่อได้ที่ในระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราก็จะตักงา ลงช้อนไว้ใน ผ้าขาวบางนะครับ เพื่อให้ผึ่งให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ นำไปตาก ตากบนตะแกรงหรือว่าบนโต๊ะบนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ใช้ผ้าขาวปูก่อนแล้วก็ตากนะครับ ให้งาแห้งต่อไปถ้าแดดจัดดีๆก็ประมาณหนึ่งวันก็แห้งสนิทแล้วนะครับ นี่ครับอุปกรณ์ตักงาของผมก็ตะแกรงในร้านของถูกนะครับ ยี่สิบบาทนะครับ ตัวนี้จะตักงาได้ดีมากเพราะว่าน้ำจะลอดผ่านได้ดีนะครับ นะครับ แล้วก็ตักงาทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ ไปตากในสถานที่ที่เราได้เตรียมไว้นะครับ ต่อไปถ้าแดดจัดหนึ่งวันก็แห้งนะครับ ถ้าแดดไม่แรงมากก็วันครึ่งนะครับผม แต่ถ้าฝนตก ฟ้ามืดนี่ก็ห้ามตากห้ามล้างงาเลยเด็ดขาดเลยครับ เพราะว่างาจะขึ้นราง่ายมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม